มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เตรียมทำบุญประเทศหลังเจอเหตุร้ายแรงไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ได้มอบหมายให้นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงตอบคำถามสื่อมวลชนภายหลังการประชุม คณะรัฐมนตรีถึงมาตรการเยียวยาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบต่อเหตุโรงงานไฟไหม้นะคะว่า นายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องพิจารณาหารือ เกี่ยวกับด้านกฎหมายทั้งหมดเพื่อพิจารณาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเร่งด่วน พร้อมกันนี้ให้ไปดูวงเงินในส่วนของบริษัทประกันภัยว่า รัฐบาลจะเข้าไปดำเนินการหรือว่าเพิ่มเติมให้อย่างไรได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงเวลาที่รัฐบาลจะต้อง สังคายนาหรือระบบการวางผังเมืองใหม่นะคะ เพราะยังมีอีกหลายพื้นที่ที่มีปัญหาชุมชน ซึ่งอยู่ติดกับโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ เมื่อถามว่าในขณะนี้นายกรัฐมนตรีมีความคิดที่จะทำบุญประเทศหรือไม่นั้น เพราะคนไทยส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าเมื่อเกิดเหตุร้ายแรงควรจะมีการทำบุญใหญ่ นายอนุชากล่าวว่านายกรัฐมนตรีนะคะกำลังพิจารณาวิธีการที่เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ของโควิด-19 ปัจจุบันนี้ โดยมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาโดยที่ผ่านมาจะมีการดำเนินการลักษณะออนไลน์เพื่อไม่ให้ประชาชนรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน เพราะยังมีกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อ แต่การทำให้ประชาชนมีจิตใจที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั้น นายกเองพร้อมดำเนินการสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ